หายใจเข้าลึกๆ เอาพลังใจเข้าไป เอาความดีความบริสุทธิ์ จากอากาศดีจากอากาศบริสุทธิ์เข้าไป เอาความบริสุทธิ์ความดีเข้าไป ให้มันเกิดกำลังใจหลายๆ กำลังกายถ้ามันเกิดการใช้หลายมันก็อ่อนล้าลงมันก็เมื่อย กำลังใจถ้ามันขาดหายไปมันบ่มีจักเทื่อมันก็เมื่อยมันก็อ่อนก็ล้า ใส่เข้าไปเติมลงไป เอาพุทโธใส่เข้าไป เอาความดีระลึกถึงความดีแต่เช้ามานี่เฮ็ดหยังแหน่ จากนี้ไปฮอดมื้อแลงนี่สิเฮ็ดหยังแหน่ ไปฮอดเลิกเรียนนี่สิมีความดีหยังแหน่ที่สิเกิดขึ้น ระลึกถึงความดีเฮาไว้ มันก็เกิดกำลังใจขึ้นมาอีกจักหน่อย ระลึกถึงความดีผู้อื่นไว้มันก็สิเติมไปอีกจักหน่อย คันระลึกถึงความ บ่ดีเจ้าของเอาไว้ปรับปรุงคันระลึกถึงความบ่ดีผู้อื่นส่วนมากมันสิอยากไปตีเขาก็อย่าไประลึกมันสิเมื่อยเจ้าของเติมลงไปอีก เอาแต่ความดีเจ้าของนี่แหละใส่เข้าไปไว้เติมลงไป กิจกรรม ออกกำลังกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ก็มีขึ้นมาหรือ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็เปลี่ยนไป คือคนเฮาชีวิตหนึ่งมื้อหนึ่งอาจสิเจอหลายอย่าง เจอทั้งเรื่องดีเจอทั้งเรื่องบ่ดีที่จริงเขาก็บ่ได้ว่าเขาเป็นเรื่องบ่ดีหรือว่าเป็นเรื่องดี แต่เฮาเป็นผู้บอกเขาว่าเขาบ่ดีเรื่องนี้บ่ดีเรื่องนี้ดี คันเฮาพ้อว่าเรื่องบ่ดีจิตใจเฮาก็ห่อเหี่ยวลงคันพ้อเรื่องดี จิตใจเฮาก็แช่มชื่นเบิกบาน แต่ว่าสิบอกว่าอันนั้นดีอันนี้บ่ดีผู้ใดเป็นผู้บอกก็เจ้าของเป็นผู้บอก เขาบ่ได้บอกว่าเขาบ่ดีเขาก็บ่ได้บอกว่าเขาดี นี่ก็ เฮาก็พ้อไป แต่สิ่งที่เฮาสิ มองแนวใดมันสิลบมันสิเมื่อยลงกับเฮามันสิอ่อนล้าใส่เฮาก็ คือแนมแนวบ่ดี คันเฮาแนมแนวดีมันก็สิสร้างเสริมกำลังใจให้เฮา เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสก็ว่าได้เอาเรื่องบ่ดีมาเป็นเรื่องดีมาเป็นเรื่องสอนใจมาเป็นเรื่อง หาช่องทางแก้ไข ปัญหามันก็เลยสิบ่มี เพราะว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้ถ้าคิดว่ามันเป็นปัญหามันก็คือปัญหา ถ้าคิดว่ามันบ่เป็นปัญหามันเป็นโอกาสการเรียนรู้เจ้าของ เป็นโอกาสการพัฒนาตัวเจ้าของ มันก็เป็นโอกาส ถ้ามองว่าอันสิ่งหมู่นี้เป็นอุปสรรคเป็นแนวยากเป็นเรื่องยากมันก็เป็นอุปสรรค ถ้ามองเป็นอุปสรรคตั้งทิฏฐิผิด ตั้งความเห็นผิด มีทิฏฐิไปในทางผิด มันก็สิเฮ็ดไปทางผิดล่ะ สายมันก็สิแล่นไปทางต่ำลง บ่อยากเฮ็ดต่อต้าน บ่อยากเรียน อยากหนี อยากนั่นอยากนี่ไป สังเกตเจ้าของเบิ่ง คันเราถือว่ามันเป็นโอกาส โอกาสดี มันก็ฝึกฝน มันก็แสวงหาความรู้ มันก็เพิ่มเติม มันก็เติมเต็ม มันก็ขยับขึ้นไปอีก เป็นการพัฒนาขึ้นไปอีก เบิ่งได้สองอย่าง เบิ่งตัวเจ้าของนี่ละ เบิ่งว่ามันมักดีหรือมักบ่ดี มักให้เป็นปัญหาหรือมักให้เป็นโอกาส มักให้เป็นอุปสรรคหรือมักเป็นโอกาส มักทางใด ไล่เจ้าของไปเรื่อยๆ จักหน่อยมันก็สิค่อยละออก ผู้ใดรู้จักดี ผู้ใดรู้จักบ่ดีก็สิค่อยเป็นไป ผู้บ่ฮู้ก็งมโค้งไป บ่ทันได้เห็นฝั่ง ส่ำกันกับตกน้ำในทะเลนั่นล่ะ จักฝั่งอยู่ไส จักสิลอยไปทางใดก็บ่ฮู้ นี่ก็คือความหลง สำคัญคือการตั้งทิฏฐิ ตั้งความเห็นไว้ก่อน รู้จักบ่ทิฏฐิ มรรคแปดเพิ่นก็เลยตั้งสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อน การมีความเห็นชอบนี่ล่ะ สัมมาทิฏฐิ มรรคองค์แปด เริ่มจากทิฏฐินี่แหละ เริ่มจากความเห็นนี่ล่ะก่อน เห็นไปในทางอุปสรรค เห็นไปในทางโอกาส มีสองเห็น ทุกปัญหามีทางออก ทุกทางออกก็มีปัญหา เฮาสิมองมันเป็นแบบใด เฮาก็สิแก้ไขไป เติมเต็มเจ้าของไป ขยับไปเรื่อย บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยัง เรื่องเล็กเรื่องน้อย แม่นเบิด ประเมินเจ้าของเบิ่ง ว่าสิสร้างกำลังใจให้เจ้าของ หรือสิสร้าง อ่า กำลังถอยให้เจ้าของ เสริมสร้างหรือสิบั่นทอนเจ้าของ สิสร้างกำลังใจให้เจ้าของ หรือสิบั่นทอนกำลังใจเจ้าของลง กำลังใจมันลดลง คุณค่ามันก็ลดลง กำลังกายมันลดลง มันก็ห่อเหี่ยวลง การสร้างประโยชน์มันก็ลดลงคือกันนั่นแหละ มันก็สัมพันธ์กันไล่กันไปถอยไปถอยมาระหว่างกายกับใจ คันใจบ่ว่ากายก็บ่ตามคือกันล่ะ คันสิว่าไปหลายๆใจมันบ่มีกำลังก็เฮ็ดจั่งใดก็ระลึกถึงความดีเจ้าของ ระลึกถึงสิ่งการพัฒนาการโอกาส ระลึกถึงสิ่งที่เจ้าของเปลี่ยนไปแม่นแนมเห็นผู้อื่นก็เป็นแนมเห็นในสิ่งที่ความดีให้มันเสริมสร้างกำลังใจเจ้าของขึ้นไป เติมกันขึ้นไป สร้างแต่พลังใจนี่ก็เฮ็ดอีหยังได้หลาย อ้าวเข้าห้องบัดเนี่ย